อค่ามาม่า นั่นคือค่ามาม่านะ แก๊งจำปาช่วยหาน้องนั่นคือค่ามาม่าแล้วนะ แต่น้องแก๊งจำปาหาไม่เจอคุณแม่หาไม่เจอ หาจนเมื่อยแล้วไม่เจอคุณแม่ หาจนเมื่อยนั่งเนี่ยนั่งเมื่อยอยู่เนี่ยดูเวลามัน 9:10 น.นะคุณแม่ น้องหายก่อนไฟดับคุณแม่รู้ยัง ตอนนี้คุณแม่ต้อง เนี่ยแก๊งจำปาเขาทำเพื่อ ตอบแทนบุญคุณมาม่าแล้วนะคุณแม่ ถือว่า เหมาะสมกันแล้วนะ หาแล้วไม่เจอ หาแล้วไม่เจอนะครับ ถ้าแม่จำอย่างอื่นนี่ จำเรื่องในอดีต มาม่ากี่ห่อจำได้หมดเลยครับ จำไม่ได้อย่างเดียวครับก็คือเสื้อที่พ่อใส่ในวันนั้นจำไม่ได้ครับสีอะไร จำสีเสื้อไม่ได้ พ่อจำเสื้อสีไหม จำไม่ได้ แม่ จำไม่ได้ นะครับ แต่เรื่องมาม่าเด็กย้อนหลังเนี่ยคุณแม่จำได้หมดเลย สีเสื้อไม่กี่วันจำไม่ได้ นะครับ หรือคุณแม่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่อยากจำกับลืม สิ่งที่อยากลืมกับจำ <laughs> คุณแม่จะคิดอย่างนี้สิ่งที่อยากจำกับลืมอ่ะ สิ่งที่อยากลืมมันกับจำ ไปจำมาม่า แต่ไม่จำสีผ้าสีเสื้อ สิ่งที่อยากลืมกับจำสิ่งที่อยากจำกับลืม นะครับผมโอ้ยคุณแม่นี่สุดยอดสุดยอดเนาะนะครับ อ่ะมาดูว่าแกบ่นอะไรต่อ
นะ ก็ใช่สิคุณไปเล่นไพ่เพลิดเพลินคุณไม่รู้หรอกว่า2 ทุ่มเด็กมันอยากกลับบ้านแล้ว มันต้องกินข้าวเย็นกับฉันด้วยนอกจากข้าวเที่ยงแล้วมันต้องกินข้าวเย็นกับฉันด้วยนะ
จำเล่นไพ่ <laughs> แม่จำใครไปเล่นไพ่2 ทุ่มได้ด้วยนะ โอ้จำแม่นปานฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์เลย จำได้ดีมาก โอ้สุดยอดนะฮะจำแม่นมาก จำเรื่องมาม่ากี่ห่อกี่ห่อไข่กี่ใบกี่ใบใครไปเล่นไพ่แล้วฝากลูกไว้จำได้หมดครับจำได้หมด เป็นคนฉลาดมากครับ
เลี้ยงคนเป็น10นะ
ครับ
เลี้ยงเด็กเป็น10คนเราจะมาทำไข่เจียว4 ฟองไม่ได้หรอกค่ะ
เอายังไม่จบอีกเหรอแม่พูดนานแล้วนะเรื่องไข่เนี่ย
เพราะอะไร เราก็ไม่อิ่มลูกเราก็ไม่อิ่ม
อ๋ออ๋อคือเสียดาย
นะ
เสียดาย
คุณไม่เคยเลี้ยงใครจริงๆอ่ะ
ที่พูดนี่คือเสียดายไข่ใช่ไหมคุณแม่
คุณจะไม่รู้หรอก
โอ้คุณแม่พูดนานมากเลยเรื่องไข่
นะว่าการที่ทำแบบนี้ทุกๆวัน มันต้องจ่ายไปเท่าไหร่คนจนๆนะ
โอ
ไม่เคยจะบ่นเลยค่ะเพราะมันเป็นความเต็มใจของเราเองเป็นความ
้ อืม
สุขใจของเราเองที่เราอ่ะ อยากให้เด็กๆมาอยู่กับลูกเราเป็นเพื่อนลูกเราโดยที่ลูกเราไม่ต้องออกไปข้างนอก
โอ้ยจำนานไปแล้วคุณแม่ลบบ้างนะ
นะ3 บาท 4 บาท
นะ
คุณไม่รู้หรอกในระหว่างที่คุณออกไปพ่นยาฆ่าหญ้าในสวนไร่มันคุณไม่รู้หรอกว่าในระหว่างที่เมียคุณออกไปเล่นไพ่เพลิดเพลินกับเพื่อนๆน่ะ เด็กๆที่อยู่บ้านฉันเขาก็หิวเป็น เขาก็กินเป็นโดยที่คุณไม่ได้สนใจเลยว่าเออนะเอาอะไรมาให้ลูกกินบ้างเนี่ยวันนี้
อืม
มันกินอะไรเธอไปบ้างล่ะ
โอ้
ลูกฉันกินอะไรเธอไปบ้างวันนี้กูเล่นไพ่ได้500
โอ้
600ได้กำไรมาเท่านี้เท่านี้อ่ะ
ขุด
ฮะสาวิตรี ลูกฉันกินมาม่าเธอไปกี่ห่อกินไข่เธอไปกี่อันน่ะ
โอ้
เคยถามฉันบ้างไหม
โอ้เล่นไข่อย่างเดียวครับงานนี้เล่นไข่อย่างเดียว
ตอนนั้นเราไม่ได้บ่นไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยแต่พอคุณออกมาบูลลี่เราออกมาประจานเราออกมาพูดถึงเราในสิ่งไม่ดี นะ เราก็ออกมาพูดบ้างแค่นี้เองอันนี้คือไม่ได้
คนจะจำอะไรไว้แม่นขนาดนี้แสดงว่า ไม่ค่อยเต็มใจหรือเปล่า แบบ แบบ แบบเสียดายอ่ะ เสียดายแบบมันไม่มารับลูก นี่กูต้อง ทำมาม่าเดี๋ยวกูจะไปซื้อมาม่ามาอีกเนี่ย เดี๋ยวกูจะไปซื้อไข่มาอีก มันเหมือนคน เจ็บใจอ่ะ เหมือนคนไม่พอใจ เพราะว่าสิ่งแบบนี้มันจะทำให้จำได้มากครับแต่ลูกๆโอ้เนี่ยมาเรื่องแบบนี้มันจะไม่จำครับ <coughs> เพราะว่ามันเป็นเมตตาจะไม่จำ <coughs> นะครับ แต่คุณแม่จำได้มากครับ จำไข่ทุกใบจำมาม่าทุกห่อ นะครับ จำพฤติกรรมคนต่างๆไปเล่นไพ่อย่างนั้นอย่างนี้จำได้หมดเลย ไม่น่าจะลืมสีเสื้อวันเกิดเหตุนะครับ แล้วก็จำกางเกงลูกไม่ได้ครับ จำสีกางเกงลูกไม่ได้ บอกสีนั้นจริงๆเป็นสีนี้ ไม่รู้ว่าพูดเสร็จยัง
พูดเกี่ยวกับคดีนะจะบอกให้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับคดี
อืม จบไหมจบไหม
นะ คนบางคน ทักมายืมเงินหลังจากคดีแล้วทักมายืมเงิน ก็กูไม่มีจะให้อ่ะ
อืม
มายืมกันคนละ 20,000 30,000 กูไม่มีจะให้อ่ะ
อุ้ย
พอเราไม่ให้ยืมไปเลย นะไปอาลาด
อืม อาดลาดเลยเหรอ
คอยขายกระเป๋านกฮูกได้กำไรใบละ20 บาท30 บาทแม่เพื่อฉันสิเก็บได้เป็นแสนเอาไว้เดินทางไป เฮ็ดคดีต่างๆนะแม่ มายืมฉันคนละ 20,000 30,000 ฉันบ่มีเงิน30 ล้านคือในข่าวมันออกแม่
<laughs> โอ้แสดงว่า ใครเนาะไปยืมเขาแสดงว่าเขารู้ว่าคุณรับบริจาคไง เขาก็เลยเดือดร้อน เขาก็เลยไปยืมเพราะว่าเขาเห็นว่า คนอะไรวะเด็กหายวันเดียวรับบริจาคเขาก็คงคิดว่ามีเงินเยอะ นะก็ มายืมก็ไม่ให้เขา มายืมก็ไม่ให้เขา ในชั่วโมงนั้นไม่มีใครรู้หรอกว่า ใครรวยอ่ะ ในชั่วโมงนั้นทุกคนก็มาคิดว่าแม่เนี่ย รับบริจาค เด็ก ชาวบ้านไม่คิดว่าน้องตายหรอกครับ อาจจะรับบริจาคไปสักระยะเดี๋ยวเด็กก็คืนมาเขาก็คิดอย่างนั้นอ่ะ มันก็เป็นกำไรสังคม ถ้าน้องคืนมาคือเป็นกำไรสังคม คงไม่มีใครเอาคืน นะครับ เขาก็ไปยืม นะครับ แต่เรื่องนี้ถ้าแน่จริงก็พูดชื่อมาผมก็อยากรู้ <laughs> นะครับ นะฮะ อ้าวจากไข่แล้วนะครับจากไข่มายืมเงินแล้วนะ
เพราะฉันบอกว่าฉันบ่มี เธอก็บ่ถือใจฉันเธอก็หนีฉันไปแม่
ไผ่นอ
แต่ก็บ่ได้แคร์ดอกเพราะว่ามันบ่แม่นฮักแท้
อ๋อไม่ฮักแท้
มอดเลยลูกมอดเลยลูกมันคิ้วอันคิ้วตูดถุงพลาสติก คันบ่มีถ่ายฉันเอารูปมาเปิดโลดรูปเด็กน้อยที่มากินข้าวอยู่เฮือนฉันวุ่นๆน่ะ
เอาอีกแล้วว่าท่าน
ผู้ดีเพิ่นก็ยังดีคือเก่าก็มีอยู่ค่ะ
ยังวกมาหาเด็กหน่อยกินเขา
บ้านใกล้ๆเคียงๆที่เห็นลูกเพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำกันก็ ยังดีกับฉันคือเก่าก็มีอยู่ยังดีกับแม่สาวิตรีคนคือเก่าก็มีอยู่ค่ะผู้คนดีก็มี
อืม
แต่ว่าพวกที่มันได้ผลประโยชน์จากจำเลยนี่ มันออกมาหาด่าว่าเฮาจังซั่นจังซี่
อืม อืม
ว่า คันแม่นว่าฮู้ว่าสาวิตรีสิเป็นคนแบบนี้นั่นบ่ไปซอยหาดอก
อืม
คุณธรรมในใจตอนนั้นคุณมีความเป็นคนคุณก็เลยไปหา
อืม
เนาะ
แม่เอ้ยแม่ครับฟังนะ แม่ได้เจอ ได้ศพ ได้น้องคืนมาเนี่ย เพราะชาวบ้านครับ เพราะ มีแต่ลุงพลขึ้นไปครับ มีแต่ลุงพลขึ้นไป ใน4บ้านไม่มีใครขึ้นไปเลยใน3บ้านไม่มีใครขึ้นไปเลย ถูกต้องไหมครับมีแต่ลุงพลขึ้นไป4บ้านไม่มีใครขึ้นเลย แปลกใจไหมคุณแม่แปลกใจไหม แปลกใจไหมทำไมคุณแม่จึงโกรธเขาทำไมคุณแม่ไปพูดเรื่องมาม่ากับไข่ แปลกใจมาก
ตอนนั้นยังบ่มีเงินค้ำกำแก้วอหย่างสิมาแยกฝักแยกฝ่ายได้เธอก็เลยทำไปตามคุณธรรมในใจของเธอตอนนั้น
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้เธอลืมไปแล้วว่านี่มันเป็นคดีอาญา
อืม
เป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
อื
เธอลืมพวกเธอลืมไปแล้ว
ม อืม
ก็เลยออกมาเว้าเปล่าเปล่าเปล่าเพื่อเงินไง
อืม
พี่ตาหนูสิเว้าให้ฟัง ตอนนั้นน่ะมีสองเจ้าทักมายืมเงินหนูคนละ20,000แหม่
อ่าไผ
พ่อหนูบอกว่าหนูบ่มีหนูมีเงินอยู่100,000
อืม
หนูเอาไว้เดินคดีแม่ตอนนั้นน่ะเพิ่งเก็บโต๊ะ เต้นเดียวมาจัดงานชมพู่น่ะยังบ่ทันได้เก็บซ้ำแม่พี่ เขาทักมายืมเงินหนูเขาว่าเขาเดือดร้อนแม่ เอา
อืม
เขาบ่เดือดร้อนสิเงินคำแสนแสน
อ๋อมีเต็นท์น่ะ มีเต็นท์น่ะมันกางเต็นท์ตอนเด็กหายวันที่12แล้วก็รับบริจาค รับบริจาคเนี่ยที่บอกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า จนเลยมา เป็นงานฌาปนกิจหรือเปล่า นะครับเป็นงานฌาปนกิจหรือเปล่า คือ อยากให้มีสิ่งดลใจให้คุณแม่เนี่ยกล้าออกมาแถลงบัญชีทั้งหมดกี่บัญชีแล้วก็ กล้าเอาหมายเลขบัญชี ยอดที่มีเงินเข้า ยอดสุทธิสูงสุดที่มีเงินเข้าเนี่ย คุณแม่ ถ้าคุณแม่มาเปิดเผยเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหม มันจะมีผลอะไรไหม ถ้าทำได้จะดีมากจะดีมาก ถ้าทำได้จะดีมาก คุณแม่บอกว่าเสร็จงานมีเงินอยู่100,000เสร็จงานมีเงินอยู่100,000เอาไว้สู้คดี ท่านเชื่อหรือไม่ ถ้าท่านเชื่อ ถ้าท่านเชื่อกด1ถ้าท่านไม่เชื่อให้กด5ครับ เชื่อไหมว่าเสร็จงานแล้วเหลือเงิน100,000ถ้าท่านเชื่อกด1ไม่เชื่อกด5ครับ
นเดียวนี่แหม่ เงินแสนเดียวนี่แหม่เรื่องเฮามันเรื่องใหญ่
อ่า
ข่อยสิเอาแฮงใส่ไปหาเงินแหม่ เขาละเครียด มีฮอดอันโทรมาบอกให้รับแสดงหนัง
<laughs> ห้าเยอะเต็มเลย
รับงานแสดงหนังอัน เกี่ยวกับคดีชมพู่อีกเด้
อืม
มีฮอดมาบอกให้หนูว่าให้รับทำหนังแนวสั่นหนูว่าหนูเฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดเป็น หนังมันต้องเหมือนจริงเพราะว่าเป็นหนังที่เกิดมาจากเรื่องจริงแม่นบ่สิเฮ็ดหนังเกี่ยวกับเรื่องจริง
อืม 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 อืม
เขาสิไปฉุดกระชากลากถูไปเฮ็ดอีหยังกับลูกข่อยซ้ำมาปีซ้ำมาปังข่อยทนบ่ได้ดอก
อืม
เพราะข่อยบ่รับทำหนังไปอาลาด พี่จันสีแม่น
อืม อืม
มานั่งไห้นั่งฮ้อง นักข่าวที่นั่งอยู่นำข่อยจนง่วงพุ่นแล้วแม่แม่เขาพูดอะไรแม่แม่เขาพูดอะไรว่าซั่นแม่นักข่าวว่า
อืม อืม
เออ สามารถขึ้นโอเราเดี๋ยวก็จบอุ้ยผ่านมาได้เยอะแล้วพี่ผ่านมาได้แบบ 90% แล้วนะความโหดร้ายของชีวิตนี่ผ่านมาได้ 90% แล้ว
น้องหายก่อนไฟดับ นะแม่นะ
ตั้งแต่เกิดก็ว่าเจออะไรที่ลำบากมามากแล้วนะคะแต่ว่ามาเจอคดีชมพู่นี่แบบ เหมือนกับผ่านนรกมา3ชั้นเลยค่ะ
คุณแม่ครับผมถามนิดนึงว่าวันที่คุณแม่ พิมพ์บอกว่าวันที่11น้องยังไม่ตาย น้องยังไม่ตายเลยแต่น้องกำลังคิดถึงทางบ้านคิดถึงแม่ถึงพี่ อยากกินนมเปรี้ยวยังไม่ได้กินนมเปรี้ยวเลย อยาก กลับบ้านมากอดผ้าห่มนุ่มๆอยากดูการ์ตูนแม่รู้ได้ยังไง ถ้าแม่รู้ขนาดนั้น แต่ในที่สุดเด็กเสียแม่ก็มาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้หลอดเป็นคนทำให้น้องเสียชีวิต แม่ลองอธิบายสิ่งที่แม่อธิบายมาเนี่ย มันมีลุงพลตรงไหนแม่ มันมีลุงพลตรงไหนแม่ ทำไมแม่จึงสามารถรู้การเป็นอยู่รู้ความคิด ว่าลูกต้องการกลับมา อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับแม่ตอบได้ไหมแม่ตอบได้ไหมนะครับ
ใครออกมาดิ้นคนนั้นละคน
โอ้ลมแรงมากครับลมแรงมากตึงๆมาแล้วมาแล้ว
ค่ะพี่ดาว ต้องมีคนดิ้นแน่นอน
เอาไหมเอาไหม
แต่เขามันสูงมากนะ
เอาไหมเอาไหม
ตั้งแต่เกิดก็ว่าเจออะไรที่ลำบากมามากแล้วนะคะแต่ว่ามาเจอคดีชมพู่นี่แบบ เหมือนกับผ่านนรกมา3ชั้นเลยค่ะ
ปาโทลงนรกแล้วเหรอ
ใครออกมาดิ้นคนนั้นละคน ค่ะพี่ดาว ต้องมีคนดิ้นแน่นอน
ดิ้นอะไรอ่ะ
แต่เขามันสูงมากนะ
<laughs> คนอื่นเขาสนุกเฮฮาเขาไม่มีคนดิ้น นะครับ อย่าดิ้นเยอะ น้องรัก30 มิยอเจอกัน3 บาท 4 บาทอ๋อ <laughs> เพิ่งมาสรุปได้นะครับ ตอนท้ายๆมาดามเขียนว่า3 บาท 4 บาท อ๋อ3 บาท 4 บาท นะครับ เอาละต้องรอว่า แอดบัตรจะ มาเปิดอะไรบ้าง อาจจะผลพวงในการ เกี่ยวข้องกับการ สมัครผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า นะครับ แต่อีแม่เอ้ย ลุงพลรอดแน่นอนอีแม่ เพราะอีแม่ไม่อยากหาผู้อื่นเลยนอกจากลุงพลเนี่ยผมก็แปลกใจอีแม่อยู่นะครับ ทำไมอีแม่ไปฝังใจ เนี่ยฝังใจแบบมาม่ากับไข่เนี่ยคุณอีแม่ฝังใจมานานมาก ฝังใจไปในอดีตเลยนะ พูดเรื่องไข่กับมาม่าได้ชัดเจนมาก นะครับ ถ้าอีแม่จำแม่นขนาดนั้นนะอีแม่ไม่ควรจะลืมสีเสื้อในวันที่เกิดเหตุนะครับ อีแม่เอ้ยอีแม่ยังจำได้ไหมว่าอีแม่ยืนยันว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย อีแม่จำได้ไหม อีแม่จำได้ไหมว่าที่อีแม่ยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันนั่นแปลว่า มันรู้แล้วว่าเด็กหายประมาณกี่โมง จึงจะสามารถ ยืนยันว่าลุงพลไม่ผิดนะลุงพลไม่ได้อุ้มนะลุงพลไม่ได้ทำน้องเขานะเพราะว่าอยู่กับฉันอยู่ที่สวนเนี่ยเพราะว่าตอนนั้น มันประกาศมาหมดแล้วว่าน้องหายตั้งแต่8 โมง7 โมงถึง7 โมงครึ่งถึง9 โมง ที่มีญาติไปโพสต์น่ะ ดังนั้น จึงเป็นเวลาที่คนสามบ้านแย่งกันออกจากบ้านนะครับแย่งกันออกจากบ้านหมดเลยตั้งแต่7 โมง แย่งกันออกจากบ้าน7 โมงหมดเลย ไอ้คนไปซื้อหนูก็บอกออกก่อนบ้าน6 ถึง 7 โมงไอ้คนไปไถนาก็บอกออก7 โมง แต่ความจริงถูกเปิดเผยแล้วว่าไม่ใช่ นะครับ การที่แม่ไปรับรองว่าลุงพลไม่ใช่แน่เพราะว่าใครว่าลุงพลผิดเดี๋ยวแม่จะ รับรองแก้ไขให้ นั่นคือเพราะว่าตอนนั้น กระแสเด็กหายก่อน9 โมงไงคุณแม่ เพราะ9 โมงยังไงก็ไม่ใช่ลุงพล ถูกไหมคุณแม่คุณแม่ก็อยู่ในนั้นด้วย ลุงพลก็ต้องไม่ผิดคุณแม่ไม่ผิดลุงพลก็ต้องไม่ผิดเพราะอยู่ที่เดียวกัน ดังนั้นแต่คุณแม่เนี่ยโกหกหลายเรื่อง โกหกว่าน้อง พี่หลับเนี่ย โกหกว่าพี่หลับ โกหกว่าไม่ได้ขึ้นเขาแต่เขาบอกว่าขึ้นเขาวันที่11น่ะ ก็บอกอ้าวขึ้นก็ขึ้น ทำไมอีแม่จึงไม่พูดตามจริง อีแม่รู้ไหมว่าอีแม่สามารถช่วย ลูกได้ครับ ถ้าอีแม่พูดความจริงวันที่11อีแม่จะช่วยลูกได้ เพราะอีแม่ยังไปช่วยว่าน้องโกหกตั้งหลายเดือนน่ะ บอกว่าน้องหายรู้ตัวว่าน้องหายตอน9 โมงเพราะว่าพี่หลับ 8:30 8:50 ตื่นมา9 โมงอีแม่ใช้ keyword นี้ ให้สังคมรู้ตามนี้ ถึงเดือน2 เดือนเนี่ย ไม่ใช่2 เดือนอีก3 เดือน4 เดือน5 เดือนก็ยังใช้ข้อมูลนี้อยู่ ถ้าอีแม่แรกๆยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อีแม่จะได้เด็กคืน อีแม่จะได้ลูกคืนแต่อีแม่กับทุกคนในบ้านอีแม่ช่วยโกหก อำพรางนี่แหละครับอีแม่เขาเรียกว่าอำพรางคดี มันเป็นจังซี่ แทนที่จะให้คนตรงไปในจุดนั้นอีแม่ก็บอกว่า เผลอหลับ แล้วก็ไม่เห็นน้อง9 โมง นะครับถ้าอีแม่บอกว่า ไม่ได้หลับหรอก แต่ว่า พี่เขาเห็นอะไรเห็นอะไรยังไงก็ไม่พูดเนี่ย นะครับ เมื่อไม่พูดแล้วจะอ้างใครอ่ะ เมื่อไม่พูดแล้วจะอ้างใครถ้าไม่พูดถ้าพูดความจริงน้องก็ไม่หาย มันจะตามน้องได้แล้ววันที่11ก็ยังบอกว่าน้องยังไม่ตายอีก แล้วน้องอยู่ไหนอีแม่ก็ไม่พูดเนี่ย ถ้าวันนั้นอีแม่ตัดสินใจกับลูกๆกับพี่ที่อยู่แล้วก็กับพ่อในการพูดความจริงเนี่ยผมว่า น้องจะไม่หาย ฟังเหมือนจะได้คืนอยู่แล้วนะฟังเนี่ยเหมือนจะได้คืน ไอ้หนุ่มหน้าขาวก็บอกว่ามีการผิดแผนมีการผิดแผน ด้วยเงินครึ่งแสน เงินครึ่งแสนทำให้น้องเสียชีวิต ไปฟัง ไอ้หนุ่มนอนหน้าขาวก็บอกว่าเขาบอกว่าเกี่ยวกับเงินครึ่งแสนเนี่ย คนที่เอาเงินครึ่งแสนไปเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อชีวิตเด็ก นะครับชัดเจนนะครับ อีแม่เอ้ย ความจำอีแม่เป็นเลิศจำได้แต่ ไข่กับมาม่า กับการเลี้ยงเด็ก กับการคนเอาเด็กมาเลี้ยงแสดงว่าอีแม่กินใจตอนนั้นอีแม่ไม่ค่อยสุขใจแน่เลยอีแม่เลยจำในสิ่ง ที่เกลียด คนเราจะ จำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วพวกเราก็เลยรู้หมดว่าอีแม่ไม่ชอบ ในการเลี้ยงมาม่าเด็กหรือเปล่าคือไม่พอใจ ทำไมฉันต้องมาเลี้ยงใช่ไหมอีแม่เลยจำแม่น แต่สิ่งที่แม่ไม่อยากจำ สิ่งที่ควรจำกับไม่จำก็คือสีเสื้อของสามี สีเสื้อของสามีวันที่11อีแม่ไม่อยากจำ ถูกต้องไหมครับ อันนี้ฝนตกแรงมากนะครับฝนตกแรงบ่นว่าฝนไม่ตกฝนตกนะครับ นั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเวลา พอสมควรนะครับ เราก็ได้พูด2เรื่องนะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นก็ ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ หรือก่อนนั้นก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามีคนส่งอะไรมาให้ดูเยอะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาช่วยกันพูดกันฟังนะครับ ก็มีความสุขในการพูดกันฟังไปนะครับ เรื่องจริง นะมันถูกบิดเบือนอยู่ เราเชื่อว่าเวลานี่แหละครับมันห่อหุ้มความจริงไว้อยู่ แต่เสียเวลาบ้างนะครับ แล้วความจริงก็จะปรากฏนะครับขอบคุณมากครับนะฮะ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับแล้วเจอกันใหม่